วิธีการต่อเพื่อให้มันถูกต้อง อันนี้ แนะนำพี่ด้วยว่ามันคืออะไรครับ
คือตัวนี้คือ power mixer
Power Mixer
คือถ้าในกรณีที่มีตู้แค่2ใบใช้แค่ตัวนี้ก็ได้
มีตู้แค่2ใบ
ใช่ครับตู้เล็กๆ2ใบ
อือฮึ
แต่ถ้าต้องการเสียงให้มันดังขึ้น
ครับ
เราก็ต้องเอาตัวนี้เสริมแล้วก็เพิ่มตู้ลำโพงมาอีก2ใบ
ครับซึ่งมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ คือแล้วก็เอาตัวเนี้ย ตัวล่างครับ ตัวแอมตัวเนี้ย
ครับ
ต่อกับลำโพงตัวใหญ่
ตัวแอมตัวนี้ ไอตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ
แอมครับ power amp ครับตัวล่าง
ตัวนี้คือ power amp
ใช่ครับ
ตัวนี้
ทีนี้เขาเรียกว่า power mixer
power mixer
ครับ
ตัวนี้ใช้งานลำพังตัวเดียวได้
ได้ครับ
แต่ตัวนี้จะต้องมีตัวนี้คู่กัน
ใช่ครับต้องคู่กัน
เพราะฉะนั้นเวลาต่อยังไงครับ
แล้วต่อแล้วก็ มันจะมีช่องให้ต่อตัวนี้ครับ มันจะมี sub out ถ้าต่อตรงนี้มันจะออกเฉพาะ sub อย่างเดียว จะไม่มีเสียงกลางไม่มีอะไรปน
ซับคือตัวไหนเอ่ย
คือถ้าเราแยกแอมอะครับ
ครับ
คือถ้าต่อตรงนี้มันจะออกแค่เสียง sub อย่างเดียว คือเราเล่นสองทางคือ low ทางที่หนึ่งคือ low อีกทางหนึ่งคือ mid high เขาเรียกว่าระบบสองทาง
ครับ
หรือถ้าเราอยากให้มันออกเสียงกลางด้วย คือเล่นทางเดียวเหมือนปกติ แต่ว่าตู้มันเยอะ แล้วก็ต่อเป็น output ตรงๆตรงนี้ เสียงที่ออกจากตัวนี้กับออกจากตัวแอมข้างล่างจะเหมือนกัน ครับ
แต่ทีนี้
ก็ต่อได้สองที่
ครับ
ครับ
เอาพื้นฐานก่อน
พื้นฐานก็ต่อตรงนี้ได้เลย
ตัวนี้คือ
เป็นสัญญาณขาออกของจากตัวนี้ เพื่อเราจะมาพ่วงเข้า power amp ตัวข้างล่าง
เดี๋ยวนะครับ
จะมี input ตรงนี้
อ๋อ
ลำโพงคู่หนึ่งเราก็มาต่อตรงนี้บวกลบ เป็นสองใบ
อันนี้ก็คือ อีกทีสิครับ
อันนี้คือเป็นสัญญาณออกจากตัว power mixer
Power Mixer
ครับ
เพื่อ
เพื่อส่งสัญญาณมาเข้า power amp
Power Amp
ใช่ครับ คือ power amp อ่ะเราใช้ในกรณีที่ตู้ลำโพงเราเยอะ
ครับ
ครับเพื่อเสริมกัน
อ๋อตู้ลำโพงเราเยอะเราก็เลยเสริม
ครับ หรือถ้าตู้ลำโพงเรามีแค่สองใบเราใช้แค่ตัวนี้ก็ได้ จะได้ไม่ยุ่งยาก
อ๋อครับ
ว่าตัวนี้กำลังขับมันจะสูงกว่าตัวนี้
ทีนี้ พอจาก ตัว power amp ตัวนี้
ครับ
เอาซ้ายและขวามาเข้าตรง
มาเข้าตัว power amp ตัวนี้
power amp ก็คือเข้าเขาเรียกอะไรนะฮะ
power amp ครับ input
input ทั้งสองและทีนี้
ครับทั้งสองข้าง
ถ้าลำโพงเรามีสองตัว
ครับ
สองตัวก็คือตัวใหญ่ตัวนู้น
ครับ
เราจะต่อจากตรงไหนไปตรงไหนครับ
คือถ้าเป็นลำโพงตัวใหญ่ผมแนะนำให้ต่อ power amp ด้านล่างว่าเสียงมันจะดีกว่า ถ้าเราต่อเข้าตัวนี้กำลังขับมันน้อย เวลาเราเร่งดังๆอ่ะเสียงมันจะแตกจากผ้ามันจะไม่ชัด ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราใช้ลำโพงสองตัว สองตัวล่าง
ครับ
สองตัวใหญ่นู้น
ครับ แนะนำให้
เราก็เอาลำโพงซ้ายขวา มาต่อตรงไหนครับ
มาต่อตรงนี้ครับ power amp ด้านล่าง คือแนะนำ
อ๋อ
เป็นตัวนี้จะดีกว่าถามว่าตัวนี้ได้ไหมก็ได้แต่ว่าเสียงจะได้มันจะไม่ได้ดังมาก
แต่ตรงข้างล่างจะดังกว่า
ใช่ครับเพราะว่ากำลังขับมันสูงกว่า
แล้วถ้าเกิดตอนนี้เรามีลำโพงสี่ตัว
สี่ตัวก็ ถ้าเป็นตัวใหญ่คู่หนึ่งคือมันมีสองตัว
ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
ครับ สองตัวก็เอาตัวใหญ่มาเข้าตรงนี้
อ๋อครับ
เอาตัวเล็กมาเข้าตรงนี้ครับ
อ๋อ แสดงว่าข้อที่มันผิดพลาด
คือพี่พ่วง
ที่
ทั้งสี่ใบเข้าด้วยกันใช่ไหมครับปกติ
มันพ่วง ครับ มันก็เลยไม่ดีเลย
คือมันถ้าเราต่อผิดอย่างเงี้ยแทนที่จะเสียงจะดังขึ้นมันจะเบาลง ครับ อยู่ที่ขั้วที่อะไรด้วย
ก็แสดงว่าที่จริงของเราไม่ได้เสียแต่ว่าบังเอิญ contact มันหลวม
ใช่
หรือว่ามัน ประจุไฟมันอาจจะไม่เชื่อมประสาน หรือว่าเขาเรียกว่าสัญญาณมันไม่ต่อเนื่อง
ครับ
เพราะมันมีขี้ฝุ่น
มีฝุ่นเป็นสนิมครับขาเป็นสนิมหมดแล้ว
อ๋อแล้วมันก็ไอ้ตรงนี้เสียด้วยใช่ไหม
อยู่ข้างใน ใช่ครับตัวที่เปิดเพลงครับเวลาเราขยับขยับมันจะติดติดดับๆหน่อย
อ๋อ อันนี้คือตัว
ตัว volume ครับ
ขาตัว volume
ครับ
ทีนี้อ่ะพี่ขอทวนนะก็จะได้บอกเนาะ โอเค นี่คือ power amp
Power Mixer
เอ้ย power mixer
ครับ
แต่ตัวนี้คือ
Power Amp
power amp เมื่อเราเสียบคู่นี้ ก็คือเป็น output
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ส่งไปยังที่
ตัว Power Amp ด้านล่าง
power amp ด้านล่าง
ครับ
จาก output ตรงนี้ก็ไปเข้า input ตรงนี้
ครับ
เมื่อเข้า input ตรงนี้เรียบร้อย เวลาเราปรับ volume เราก็ปรับที่นี่
คือไอ้ตัวนี้มันจะเป็น main ครับ main volume แนะนำให้เอาไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ ประมาณนี้ก็คือประมาณสัก 80%
ใช่ครับคือเอาไว้เผื่อกรณีว่าถ้ามันเบาไปเราสามารถเร่งขึ้นได้
ครับ
ถ้ามันดังไปเราก็เอาตัวนี้ลงได้
แล้วตรงจุดนี้
อันนี้เป็น EQ ครับ main EQ ทั้งซ้ายขวา
ก็คือปรับให้ทุ้มแหลม
ครับ
balance
ครับแนะนำให้ปรับให้มันเหมือนกันครับสองฝั่ง
หรือว่า ก็คือสมมุติเราจะ
สองแถวนี้
high ก็ high แบบนี้
ใช่ครับเสียงทั้งสองข้างจะเหมือนกัน
อ๋อ ถ้า mid ก็ mid แบบนี้ ถ้า
ครับ
low ก็ไป low แบบนี้ ก็คืออันนี้คือตัวที่ปรับให้เหมือนกัน
ครับใช่ครับคือไอ้ตรง
ถ้า
EQ ตรงนี้มันจะปรับทั้งชุดนี้เลยทั้งสามช่องเลยครับ ถ้าเราปรับไอ้เพลงสมมติว่าเสียงดนตรีช่องนี้เราปรับทุ้มไว้ประมาณนี้มันทุ้มอยู่แล้ว
ครับ
คือถ้าเราเร่งตรงนี้ขึ้นไอ้ไม้เนี้ยก็จะทุ้มตามไปด้วย คือมันจะเป็นเมนคือทุกช่องจะส่งมาช่องนี้ก่อนออกเอาพุท
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้คือมาอย่างนี้ พอมาอย่างนี้ปั๊บ สายตัวนี้เข้ามานี่
ครับ
ลำโพงคู่ใหญ่ คู่ใหญ่ก็คือว่าคู่ที่เสียงมันออกดังเนี่ย เราก็มาต่อซ้าย เข้านี่ขวาเข้านี่
ครับ
ก็คือคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วนข้างบนเขาเรียกอะไรฮะตัว
ตัวลำโพงตัวเล็กเป็น mid high
เป็น mid high
ครับ
ก็ควรที่จะ เอา ลำโพงตัวหนึ่งมาใส่นี่
ใช่ครับ
อีกลำโพงตัวหนึ่งมาใส่นี่
ใช่ครับ
โอเค ก็แปลว่าใช้งานได้แล้ว และทีนี้ส่วน เจ้าตัวนี้คือตัว ไมค์ใช่ไหม
คือช่องแถวเนี้ยทั้งแถวจะเป็นไมค์ตัวที่หนึ่ง
อือฮึ
ครับไอ้ตัวนี้ก็ทั้งแถวก็จะเป็นตัวที่สอง
ครับ
ส่วนตัวที่สามเนี่ยมันจะเป็นเสียงเพลงที่เราเอาสัญญาณเข้า
ก็คือเอามาเสียบเข้านี่แล้วว่าไง
นี่ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นแจ็ครูเล็ก
คือกรณีถ้าเป็นแจ็ครูเล็กแบบนี้ แล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลย
อือฮึ
ครับถ้าเป็นหัวใหญ่ แบบนี้ก็เสียบตรงนี้ได้เลยครับซ้ายขวา
ครับ ซ้ายขวาอ๋อแล้วตัวนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็น Echo ครับ
อ๋อ ตัวนี้จะเป็น Echo
ครับ Echo อันนี้จะเป็น sub out คือกรณีที่เราต่อตรงนี้แยก sub เขาเรียกว่าระบบแยก sub คือสองทาง
เราจะต้องมีอะไรเพิ่มไหม
คืออย่างผมว่าครับถ้าต่อตรงนี้ ถ้าเราสมมติว่าเราต่อตรงนี้ ตรงข้างล่างก็จะดังเหมือนกันแต่ว่ามันจะดังแบบว่าออกแค่เสียง sub อย่างเดียวมันจะไม่มี mid high ปนเลย เสียงกลางเสียงแหลมจะไม่ปนเลย
อ๋อ
ครับอันนี้คือเขาเรียกว่าระบบสองทาง
แสดงว่าอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง
ใช่ครับคืออีกระบบ
ถ้ามีในอุปกรณ์ของพี่เป็นแบบนี้ควรจะ มาใส่ตรงนี้ปั๊บ
ครับ
แค่นี้พอ
ครับ
เนาะนี่คือกรณีปกติที่เมื่อกี้ที่พี่ถาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้ อีกที
แยก sub ใช่ไหมครับ
แยก sub คือ
แยก sub คือลำโพงคู่ใหญ่มันจะออกแค่ sub อย่างเดียว
sub นี่คือตัวใหญ่ปะ
ใช่ครับ คือลำโพงมันจะไม่มีเสียงกลางเสียงแหลมปนออกมาเลย
อ๋อ
อยู่ที่เราปรับ
แล้วมันจะต้องมีลำโพงเพิ่มอีกไหม
ก็ลำโพงตัวใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็แค่คู่เดียว
ใช่ครับ
ออกเต็มๆเลยแต่เพราะนั้นแนะนำก็ควรจะเป็นอย่างนี้สิ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าเราเน้นใช้งานไมค์เป็นหลัก
อ๋อ
ส่วนมากถ้าแยก sub อ่ะจะเป็นดนตรีเป็นหลัก
อืม
ครับ
ก็ถ้าเกิดเอาไปใส่ โดยลำโพงต่อเข้าเหมือนเดิม
ครับ
ก็ใช้งานได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม แค่เปลี่ยนสัญญาณออกไปเฉยอันนี้มันจะออกทั้ง ทุ้มกลางแหลมจะออกด้วยกันเลยในช่องนี้ ครับแต่ช่องนี้มันจะออกแค่ทุ้มอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อโอเคมันก็มีการ
แยกให้อยู่
ไอ้ตัวนี้กดขึ้น
อันนี้เป็นเฟสครับในกรณีที่ว่า เฟสของลำโพงมันไม่ตรงกัน
อืมอืม
คือเปิด sub ขึ้นแล้วแทนที่ sub มันจะดังขึ้นแต่มันกระเบาลงให้เราปรับตรงนี้
อืม
แต่คือสลับเฟสให้มันตรงกัน
ให้มันตรงกันเพื่อให้มันดังพอๆกัน
ใช่ครับ
ก็สรุปว่าไอ้ตัวนี้ frequency
frequency คือความถี่ที่จะให้ลำโพงทำงาน คือเราจะได้
อืม
sub ที่มัน เป็นทุ้มมากทุ้มน้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันไม่ใช่ volume นะครับ เป็นความถี่คือว่าเราตู้เราเนี่ย คือตู้ลำโพงมันจะมีหลายแบบ
ครับ
คือมันจะมีตู้ความถี่80ความถี่100ความถี่120
ครับ
อันนี้คือเอาไว้ปรับตรงนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาใช้คู่นี้เราจึงใช้
ให้มันตอบสนอง สไลด์ตัวนี้
สไลด์ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ไม่เกี่ยว
ใช่ ครับ
เช่นเดียวกันและอันนี้นะครับ อีกที
Echo ครับตัวนี้
อันนี้คือ Echo เพื่อจะทำให้เพลงว่าสมมติสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อัน
แล้วเราก็มาปรับ
นี้จะเป็น main echo ครับ
main echo ก็คือว่า และทีนี้เราก็มาไล่
แล้วก็มาเปิดในช่องอีก ตรงนี้ จะเอาน้อยเอามากคือตรงนี้
ครับ
คือเราอยากได้ช่องนี้มากกว่าช่องนี้ แล้วก็ปรับตัวนี้เยอะหน่อย เราต้องไม่ยุ่งกับตัวนี้
อ๋อ
คือเอานี้ถ้าไม่เอาตัวนี้ขึ้นก็ไม่ดัง
อ๋อ อ๋อ แต่ถ้าเกิดเอาตัวนี้ขึ้น เราก็ต้องมาปรับตรงนี้
คือ สมมติว่าอย่างเราปรับตรงนี้ไว้แล้ว Echo พอดีแล้ว
ครับ
แต่แบบไม่ได้ร้องเพลง คือเราจะใช้การพูด เราไม่อยากให้มันมี Echo แล้วก็ปิดตรงนี้ลง ไมค์สองตัวก็จะ Echo จะหายเลย แต่พอร้องเพลงใช้ไมค์สองตัวพร้อมกัน
อ๋อ
แล้วก็มาเร่งตรงนี้ขึ้น เราไม่ต้องปิดตรงนี้สองอัน อันนี้คือ main echo
Main echo แต่ถ้าเกิดจะปรับ echo มาก echo น้อยอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ตัวสีน้ำเงินอันนี้
อะไรอันนี้นะครับ
pan ซ้ายขวาครับ เป็น balance
อ๋อ
คืออันนี้เอาไว้ปรับตรงกลางอย่างเดียว มันจะออกสองข้างเท่ากัน
แบบ balance ให้มันตรงกัน แต่อันนี้เป็น pan echo ซึ่งจะเป็นมากหรือน้อยแล้วแต่แต่ทางนี้ก็คือ
ครับ
main ไว้เลย เพราะนั้นตรงนี้เราปรับตรง
ใช่ครับ คือสามตัวเนี้ยแนะนำให้ปรับเท่ากันไว้
ก็คือประมาณ 80%
ใช่
ประมาณ 80% และส่วนนี้ก็จะเป็นเร่ง volume เร่ง
volume
volume ดังค่อย
ของไมค์ครับ
อ๋อตามนี้
ของช่องนี้
ไมค์ก็ควรอยู่ข้างบน และช่องล่างล่ะครับ
อันนี้เป็นลายเป็นสัญญาณเหมือนเราจะเอาเพลงเข้าครับ แต่อันนี้ส่วนมากเราไม่ได้ใช้
ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ใช่ครับ
แต่จะใช้ไมค์ข้างบนนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ
โอเค พี่ต้องขออนุญาตอาร์ตที่บันทึกไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นในช่องของพี่ที่พี่จะได้รู้ว่าถึงเวลาใช้งานเครื่องนี้ก็เป็นแบบนี้เลย
ครับ
และไอ้ส่วนนี้ก็คือจะใช้ USB
ครับ
หรือใช้ไอตัวอะไรนะ Wi-Fi ก็ได้
อันนี้ได้แค่ USB ครับตัวนี้
ได้แค่ USB
รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าแหละ
โอเคครับ
ครับ แล้วก็แต่ว่าเราต้องกดตัวนี้เข้าเพื่อเปิดตัวนี้
อ๋อกดตัวนี้เข้าเพื่อเปิดตรงนี้
ใช่ครับ คือถ้ากดตัวนี้เข้าไอช่องนี้จะไม่ดัง มันจะมาดังตัวนี้แทน แล้วก็ปรับที่เดียวกัน
อืม อื
ครับแต่ถ้าเรากดออกคือเราเอาสัญญาณจากคอมพิวเตอร์มาใส่
ม อืม โอเค เอาละทีนี้เราก็ยังมีเครื่องดีใช้งานอยู่ครับ
เยอะเลยนะครับถ้าผิดเครื่อง
อ๋อครับ ตอนนี้น้องเขากำลังทดลองให้ดู
อย่างสมมติว่าจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
คือไม่ต้องการเสียงที่ดังมาก มีลำโพงเล็กๆอย่างเงี้ยครับตัวนี้ใช้งานแค่เอาตัวนี้ไปอย่างเดียวก็ได้
ครับ
จะได้ไม่ต้องยกอะไรไปเยอะ
เอาแค่ตัวเดียวแสดงว่าคู่ที่อยู่ในร้านกาแฟพี่นั่นน่ะ
ครับ
ก็สามารถใช้คู่นี้ได้
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อใช้งานได้เลยเหรอ
ใช่ครับ โดยเราไม่ต้องยกตัวนี้ไป คือเราไม่ได้อยากได้เสียงที่ดังมากอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เน้นใช้ไมค์ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพลงนิดหน่อยไม่ได้ร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยเราก็เอาไปแค่ตัวเล็กก็ได้
อ๋อ
ถ้าต่อถูกเสียงจะดังมาก
เหรอ
ครับ
โอเคเรามาลองดูเลย
เนี่ยสมมติว่าอันนี้จะมีสีเข้มกับสีอ่อนเราเอาสีเข้มกำหนดให้มันเป็นบวก
ครับ
ทั้งสองข้างดู
สีเข้มเป็นบวกคือสีแดง
อันนี้อันไหนเป็นบวกมันไม่เกี่ยวครับคือเราอยู่ที่เรากำหนด ถ้าเราจะเอาสีจางเนี่ยเป็นบวกตัวนี้ก็ต้องเหมือนกัน
จางก็ต้องเป็นบวก
ใช่ครับ
แสดงว่าจะอยู่ สี ไอสีนี้สีแดงหรือสีกระดำไม่ซีเรียสแต่ขอให้ถูก
ต่อตรงกันให้ตรงกัน
ต่อตัวการคือบวกอ่อนต่ออ่อนเข้มต่อเข้ม
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาเข้มไปผสมกับอ่อน
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องแน่
เสียงมันจะหายไปเยอะเลยครับ
อ๋อ
ชั่วคราวเราแบบนี้ไป
เอ๊ะมันมี ไอตัว ลำโพงขั้วมันไม่ค่อยดี เหมือนมีอยู่ขั้วหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวค่อยให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียง
นะครับอันนี้คือต่อถูก
ฮะ
อันนี้คือการต่อถูกอ่ะเสียงมันจะออกมาประมาณนี้แหละครับ ปรับได้
อันนี้คือเกณฑ์
เกณฑ์เนี่ยไม่ต้องเอาขึ้นเยอะครับคือเกณฑ์เนี่ยเราเอาไว้9 โมงก็ได้
9 โมง
คือเกณฑ์เนี่ยมันคือการอัตราขยายสัญญาณ
อ๋อ
คือสมมติว่าถ้าเราเร่งตรงนี้ไปเยอะแล้ว
ข้ามมาหยิบกล้องส่องให้หน่อย ใกล้ตรงนี้
ถ้ากรณีที่ว่า
อันนี้คือเกณฑ์ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นเยอะ
ครับคือถ้าเอาเกณฑ์ขึ้นเยอะเสียงจะแตกผ้า
ประมาณสัก 9 นาฬิกา
เพราะสัญญาณมาแรงแล้วเราไปขยายเพิ่มมันจะแตกผ้า
คือไอ้เกณฑ์นี่คือตัวขยาย
ใช่ครับขยายสัญญาณ
เยอะมันก็แปะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดขยายพอดีจะนุ่มละมุน
ใช่ครับสมมติว่าเรา <coughs> บิดไว้ประมาณ9 โมงก่อนเราเอาสไลด์ตัวเนี้ยขึ้นมาสัก เขาเรียกว่าจุดเทียบคือประมาณ0
ครับ
dB คือตรงกลางประมาณนี้ 80% เนี่ย
อืม
ประมาณนี้แล้วยังดังไม่พอแล้วก็ค่อยมาเพิ่มตรงนี้
อ๋อ
เพิ่มแล้วถ้าเสียงมันแตกอ่ะคือมันเพิ่มได้สุดแค่นั้นแหละ ครับอันนี้น้อยมากมันอยู่ที่สัญญาณที่เข้ามาว่า
อืม
สัญญาณที่มามันเบามันแรงแค่ไหน
ครับ
ครับอันนี้คือการขยายสัญญาณมัน
อ๋อครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมทดลองให้ดูก็ได้เนี่ยเพราะว่าเปิดตัวนี้เยอะ
อ่า ครับ
ๆนะครับไฟพีคเริ่มติดแล้ว
ครับ
เนี่ยเราเร่งนิดเดียวมันจะดังมากเลย
อืม
ครับ อันนี้มันไม่ได้แรงถึงขั้นทำให้ตัวนี้
ครับ
สัญญาณมันพลาดได้เพราะว่า มือถือ
ให้เห็นทั้งสองทั้งสาม
ครับคือมือถือเนี่ยมันจะไม่แรงเท่าคอมพิวเตอร์
ครับ
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ถ้าไฟตัวนี้ติดค้างคือมีปัญหาแล้ว
อ๋อ
ครับเสียงมันจะไม่ชัด ถามว่าดังไม่ดังแต่มันจะไม่ชัดครับ
อ๋อ แสดงว่าไอ้นี่มันคล้ายๆกับ power มันขับมาแรงเกินไปมันก็เลยค้าง
ใช่ครับ คือไอตัวไฟตัวเนี้ยคือความหมายคือว่ามัน peak
อ๋อ
คือมันสุดของมันแล้ว
ครับ
เกิน limit แล้ว
ก็คือมันเลยค้างแต่ถ้าเกิดมันก็พลิกก็พลิกแสดงว่ามันกำลังเหมาะสม
ใช่ครับ ได้ก็ยังไหวอยู่ครับ
โอเคสมมุติทำให้ดู
คือให้กระพริบก็ได้หรือไม่ติดเลยดี
ครับครับ
ไม่ติดเลยแต่ว่ามันดังอยู่นั่นคือดี
ครับ อ่าฮะ
ครับอย่างเงี้ยเราเล็งไปประมาณนี้
อ่าฮะ
ครับดังมากเลย แต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราสมมติว่าเราต่อไปผิดตู้หนึ่งเดี๋ยวผมสลับให้ดู
อ่า
ในตู้หนึ่ง เสียงที่ออกมา เห็นไหมครับจะต่างกันเยอะมาก
เออ
ทั้งที่เรายังไม่ได้ปรับอะไรเลย อันนี้คือต่อผิด
เออ
เสียงมันจะไม่พอ ครับประมาณนี้เสียงทุ้มมันจะหายไปเลย ครับแต่ถ้าเราต่อถูก นะครับ นะครับมันจะเพิ่มขึ้น
อืมมันจะพูดขึ้น
นะครับ
โอ้แล้วไอ้ส่วนพวกนี้ก็คือทุ้งกลางแหลม
ครับ คือเราปรับตามใจชอบเลยครับตรงนี้
อ๋อและนี่นะจ๊ะ
อันนี้ซ้ายขวาคือ
อ๋อซ้ายขวาคือต้องอยู่ balance อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับก็ฟังเดียว
อืม เยี่ยมเลย เข้าใจขึ้นเยอะเลยที
เนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ยอย่างตู้เล็กๆอย่างเงี้ยแค่นี้แค่ไม่กี่นี้มันก็ดังแล้วถ้าเราต่อถูก
อืม
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ถ้าพี่ใช้งานไมค์กับเปิดเพลงคอนิดหน่อยตู้เล็กๆก็เอาอยู่ไม่ต้องขนอะไรไปเยอะ
เออก็คือแค่จุดนี้จุดเดียวเองเออเพียง
ใช่ครับก็เอาอยู่แล้ว
อ๋อเออเออนี่มันต้องบอกเรื่อง ต้องอยู่กับคนที่รู้จริงๆอ่ะทีนี้ก็แสดงว่าอันนี้เคลียร์แล้วก็คือตัว gain เนี่ยอยู่ประมาณ9นาฬิกาและพวกนี้ก็ balance และนี่ทุ้งกลางแหลมก็ปรับเอาตามอัธยาศัยและถ้าเวลาไฟกระพริบก็อย่าให้มันกระพริบจนค้าง
จนค้าง
ถ้าค้างนี่แสดงว่าแตกแล้วแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้เราก็อัดเต็มที่เลยใช่ไหมว่าโอ้ด้วยความไม่รู้เนาะแต่ถึงวันนี้ก็ถือว่าโอเคละอ๋อ
ใช่ครับ เหลือๆแล้วครับแค่นี้
แม้กระทั่งช่วงต้น
โอเคโอเค เข้าใจแล้ว ครับ โอเค